แต่ว่าพรรคร่วมที่ที่ตาเป๋ามองว่าเขากำลังโฟกัสที่อาจจะรู้ถึงภายในของพรรคนั้นด้วยด้วยซ้ำนะคะว่ามีปัญหาภายในอยู่นะคะเพราะว่าอย่างพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยวันนี้ถ้าพูดก็พูดได้เลยเขาก็มีปัญหาภายในกันอยู่
อืม อืม ค่ะ หนักมากเนอะ
นะคะหนักด้วยถึงขั้นที่เรียกว่ากลุ่มสนับสนุนอาจจะถอนตัวกันเลยนะคะแล้วก็กลุ่มบางกลุ่มที่เป็นกลุ่มยังบลัดในพรรคเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็เตรียมที่อาจจะตีจากในการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือเปล่า
เออเขาเขามีปัญหาอะไรอะรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ใช่ ก็คือด้วยความเป็นตัวตนของแกนนำพรรคแหละที่อาจจะไม่ไม่สามารถที่จะพยายามจะคลุกยังไงคือเขามีความเป็นเหมือนเขาไอโซเลตตัวเองออกมาเหมือนอยู่จากหยุดยืนของตัวเองมากกว่าที่จะพยายามปรับตัวเองเข้าหา
อือฮึ มีความหอคอยงาช้างนิดนึง
อ่าใช่ประมาณอย่างนั้นมีความรู้สึกว่าฉันฉันไม่สามารถที่จะไปรวมไปร่วมไปสังฆกรรมหรืออะไรกับคนคนนี้ได้หรือถ้าจะพูดอ่ะเขาอาจจะเป็นคนที่รู้กฎกฎหมายจนมากเกินไปจนกังวลมากเกินไปในการที่จะมา
อืม
ร่วมสังฆกรรมในการที่จะทำกฎหมายอะไรที่มันเสี่ยงๆอันนี้ลองพูดในอีกมิติหนึ่ง
แล้วความขัดแย้งกับนายทุนของพรรคตัวเองอะ
ก็คือนี่แหละเรื่องของเรื่องของการที่ไม่คล้อยตามนโยบายหรืออาจจะมีแนวคิดในการขับเคลื่อนนโยบายที่ไปขัดกับกลุ่มทุนในพรรคที่สนับสนุนพรรคตัวเองหรือเปล่าอ่าเพราะเราก็รู้กันดีนะว่ากลุ่มทุนที่สนับสนุนรวมไทยสร้างชาติเองนั้นเขาก็ไม่ได้สนับสนุนพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคเดียว
อืม อ
นะคะก็มีพรรคอื่นๆพรรคใหญ่ๆที่เขาสนับสนุนอยู่ซึ่งแนวคิดของกลุ่มทุนอาจจะไปพ้องกับอีกพรรคหนึ่งว่าเขาอยากที่จะให้นโยบายด้านพลังงานเป็นไปทิศทางนี้แต่ว่าคุณพีรพันธ์อาจจะมองว่ามันมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาต้องการเขาเขาจะ
ื ม ค่ะ อือฮึ อืม อันนี้คือหัวใจของปัญหาในพรรคใช่ไหม
อ่าใช่มันก็เลยอาจจะถึงขั้นแตกหักแล้วถ้าเรามองนี่ก็คือความพยายามในการอาศัยจังหวะนี้ของคุณทักษิณหรือเปล่า
อืม
ในการที่จะเอาสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
เอามาเป็นสารตั้งต้นเพื่อที่จะบอกว่าแหมถ้าแบบนี้ก็ออกไปเลยสิอยู่กันไม่ได้อยู่แล้วเพราะมั่นใจอยู่แล้วว่า กลุ่มทุนอยู่กับตัวเองหรือเปล่าไงอาจจะเป็นโอกาสเหมาะในการที่จะยึดกระทรวงพลังงานกลับมาหรือเปล่าเอออันนี้พูดเล่นๆนะคะเขาจะทำจริงหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้
อื ม อ๋อ เออเพราะเราจับบรรยากาศในในสื่อสังในสื่อมวลชน
อืม
แล้วก็ในสื่อโซเชียลมีเดียด้วยเนี่ยเหมือนวันนี้คุณพีรพันธ์กำลังถูกจับเอามาเป็นเป้า
อืม
แล้วก็หลายหลายคนพร้อมใจโจมตีคุณพีรพันธ์แบบ
อืมใช่
ดูเหมือนมีได้นัดหมายแต่เราดูแล้วเฮ้ยทำไมมันแบ่บเกิดขึ้นภายในวันเดียวแบบนี้ทั้งที่เออ
ใช่ใช คือที่สำคัญเนี่ยลูกพรรคเองก็ไม่ได้ออกมาช่วยยืนข้างๆหรือปกป้องเลยนะ
อ่าแล้วเห็นบอกว่ามีการเผยแพร่ภาพที่พบกับพลเอกประยุทธ์ในงานงานหนึ่งใช่ไหมคะซึ่งกลายเป็นว่าแนวร่วมของพรรคเองออกมาโจมตีคุณพีรพันธ์ที่เผยแพร่
อืม อืม ใช่
ภาพนั้นเหมือนกับว่าโอ้พยายามจะดึงมาแบ็ค
พยายามจะโหนน่ะอ่า
อ่ามันก็แปลว่าใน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 หมู่ผู้สนับสนุนหรือว่าในองคาพยพของเขาแหละมันมีความพยายามที่จะผลักคุณพีรพันธ์ออกไปแล้วอย่างชัดเจน
อืม คือถ้าคุณพีรพันธ์ทำแบบนี้อันนี้มันเราไม่รู้ว่าเขาตั้งใจทำไม่ทำนะกับภาพที่หลุดออกมาเนี่ยมันมันยิ่งจะทำให้
อืม
ลุงตู่ต่างหากที่จะเสื่อมเสีย ยังไงเพราะว่าในภาพลักษณ์ของท่านด้วย
อืม
position ที่ท่านอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันความเหมาะมันก็คือการที่ท่านออกจากการเมืองไปแล้วไงแต่พยายามไปดึงท่านกลับมาเนี่ย
ใช่แต่โบดูแล้ววันนั้นมันก็เป็น คือมันเป็นงานทางการอ่ะเนอะ
อืม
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 ถ้าถ้าถ้าในสายตาโบนะพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ไม่ได้เสียอะไรหรือไม่ได้ทำอะไรผิด
ใช่ใช่แต่คนที่พยายามอ่ะเออพยายามจะเอาตัวท่านมาโหนหรือเอาตัวท่านมาเป็นเหมือนเป็นเกราะว่าฉันยัง
ใช่ไหมในภาพนั้นก็มีคนหลายคนอ่า อ่า
มีคนนี้นะคุ้มครองอยู่อะไรแบบเนี้ยเออใช่
ใช่มันจะดูไม่ดีเองเอาเอาจริงๆนะไม่ว่าจะโหนอะไรอะ เลิกเถอะ
อืม
อืมทุกครั้งที่โหนอ่ะ
ใช่
มันไม่ได้ดูดี
ใช่ ใช่ใช่
แล้วถามจริงคนโหคนถูกโหนอ่ะเขาจะ
อืม
ดูไม่ออกเหรอ
อ่าฮะ
ใช่ไหม